ยักษ์ใหญ่T-S 90สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะ อ้อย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  ขยะเยอะดินเยอะฝุ่นเยอะค่ะเยอะทุกอย่างค่ะแปลงนี้ หนีก่อนเกะกะค่ะ เนี่ยค่ะเพื่อนขับแกจะ ดันแบบเนี้ยแล้วก็เดี๋ยวแกก็จะต้องเก็บลงไปข้างล่างอีก มันใช้เวลานิดหนึ่งจริงๆไม่นิดนะคะใช้เยอะเลยค่ะแปลงนี้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย แทงดันไปข้างๆนี้ก่อนนะคะตามส่วนเราก็จะค่อยดันลงไปข้างๆตรงแนวยาวอีกที มันจะโล่งแบบเนี้ยอันนี้คือ โล่งไปละอันนี้ดันไปละ แล้วก็จะกวาดลงไปเก็บข้างล่าง ข้างแดนค่ะเพราะฝั่งนี้เป็นถนนเป็นทางขึ้นสวน คนแถวเนี้ย สวนเยอะค่ะ ส่วนมากเป็นสวนยาง สวนปาล์มตรงนี้ก็จะมีเจ้านี้ ข้างในก็ไม่มีแล้วนะมีข้างนอก แดงๆนี่ค่ะที่เป็นสวนปาล์มข้างบนขึ้นไปก็เป็นสวนยาง ดูนะคะฝุ่น เนี่ย เราไล่มากอง จากข้างบนก็จะได้มากองทีครึ่งทีครึ่งเหมือนกัน ทีครึ่งเราก็จะลากจากครึ่งล่างลงไป ข้างแดน อันนี้ ถือว่ายัง มันสั้นๆนะไม่เท่าไหร่ มันจะเข้าครึ่งละเพราะช่วงหัวโตดอ่ะ โอ้ย ตรงสวน หัวสวนนี่นะคะมันจะเป็นโจทย์กว้างยาวกว่านี้ อ๋ออันนี้ลากยาวไปนะไม่ทิ้งไว้ มันจะเป็นที่แบบไหนอะแนวแบบ มัน slope ก็หากันอะ ปลายมันบานข้างล่างมันจะเรียวลงไปฝั่งเนี้ยค่ะฝั่งที่เจ้ายักษ์อยู่ไล่ลงไปฝั่งนี้มันจะแบบเรียวลงไปแคบลงมาแคบแคบลงไปเรื่อยๆแต่มันไม่ได้แคบมากแต่แคบกว่าฝั่งข้างบนฝั่งข้างบนนี่ฝั่งนี้นี่ฝั่งแรกๆนี่คือกว้างมากยาวมากแล้วก็จะไล่ลงก็จะแล้วเป็นควนเยอะด้วยนะคะฝั่งนี้แรกๆเนี่ยนี่ตรงที่หัวสวนเนี่ย เป็นควน พอไล่ระดับลงมามันก็จะควนมันก็จะ slope ลงมาแล้วมันจะต่ำลงมาแล้วมันจะไม่หนักหนาสาหัสเท่าไหร่แล้วมันก็จะไม่ยุ่งเท่าไหร่ละแต่ตรงช่วงข้างบนเนี่ยจะยุ่งมากวันสองวันที่ผ่านมาตรงนั้นจะยุ่งตรงนี้ไม่ค่อยยุ่งเท่าไหร่แต่มันจะเริ่มมา slope ลงไปเรื่อยๆตรงนี้ก็จะแคบลงไปเรื่อยๆนิดๆนิดๆอย่างเงี้ยมันจะง่ายขึ้น แต่ความรกก็เหมือนเดิมค่ะ แต่ความยุ่งยากมันก็จะน้อยลงจาก ที่มันควรนิดนึง เนี่ยนี่ก็จะเพียงสามก็จะไล่ปาดข้าง ปาดตรงนี้เข้าไปแล้วก็ ลากจากข้างบนลงมาไปไว้ข้างแดน จะยาวทีเดียวไม่ได้เลยนะแต่ว่าเดี๋ยวพอ พ้น 50% ไปแล้วก็เดี๋ยวจะน่าจะยาวทีเดียวได้แล้วเพราะว่าช่วงข้างล่างอ่ะ มันก็จะเป็นที่ราบเยอะแล้วมันไม่ควรเท่าไหร่แล้วค่ะมันจะไล่ลงไปมันจะควรน้อยๆ ที่สไลด์เฉยๆแบบ เอียงๆนิดๆไปแค่นั้น มันตรงนี้ค่ะค่อยๆนั่นไป นี่ก็ เอามากองไว้ละ ก็ทำไปแบบนี้เรื่อยๆ ดันออกข้างแล้วก็ ยาวขึ้นข้างบนกวาดออกมาอะไรเงี้ย ทำแบบนี้เลยทั้งสวน เราก็เดินตามเด้อ นี่ค่ะ ค่อยๆทำไป อย่างที่บอกค่ะ ต้องใช้ความคิดนะนิดนึง จะแบบไหนที่ไม่ยุ่งที่สุดแล้วก็ ไม่ไกล เอาไว้ข้างแดนไว้ให้ปลอดไอ้ดีที่สุดเลยค่ะ ไม่ให้มัน ไปเกะกะสวนคนอื่นเขา ได้ที่ครึ่งนะคะ <laughs> ขอโทษค่ะคุณ เพราะถ้ามาทีเดียวอ่ะ น่าจะเยอะ ลด ดูฝุ่นนะคะ ขอโทษค่ะ โอ้ฝุ่นเยอะมาก ฝุ่นแบบสุดๆไปเลย เพื่อนขับปิดหมวกเหลือแต่ลูกตาละ เราไปทางไหน เราอะอยู่ใต้ลมพอดีเลยเมื่อกี้ ฝุ่นฟุ้งเข้าหมูก นี่นะคะจะไว้ ลากไป จะลากไปไกลมาก มีหลุดมั่งแหละ แต่ยังถึงฝั่งอยู่ เราจะไปยืนฝั่งนู้นก็ฝุ่นเนาะ เดี๋ยว โอ้ยอย่าเพิ่งถอยไปเลย เดี๋ยวเราดูพี่คนขับจัดการกองนี้เรียบร้อยก่อน มันไม่ยอมลบมาตอนนั้น อ๋อ พี่แกน่าจะพอตรงนี้แล้วเดี๋ยวพี่แกก็จะมาดันต่อนะโอเคค่ะเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะยักษ์ใหญ่ T-S 90ขอบคุณพี่เพื่อนที่กดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ